<inaudible> oh, no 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 สวัส <tidak> ดีค uh, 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 uh ่ะ uh, น uh, uh ้องจอยสวัสดีค่ะ <gele Heraus lar> นี่นะคะเพื่อนๆอุ้ย oh. ดวงตะเวนเงยตาขอยพี่น้องเออมามีคอสเตอรอเสเอ่ันนี้วัน uh, วันเสาวะะ์แล้วค่ะสิบห้าน้องจอยกับน้องหมาไปเดินเล่นที่พาร์คนะคะ mm. เพื่อนๆ mm. ดวงตะเวนเงยตาพี่น้องเอ้ยดวงไออาทิตย์กำลังขึ้น mm. เพราะว่าสายๆหน่อยจะร้อนไอ ไปทํางานไปทํางานทั้งอาทิตย์เนาะค่ะนอนนองหมาเิ่นเหงาก็เลยต้องผ้าไปเดินเล่นนะคะเด็กเดีกยวไปเจอกันที okay. ่พ okay. ักเี็กเด็กเด็เด็กเดเด้กเด็กเะกเด็กเด็กเด็กัด็กเด็กเด็เดี่นดกเด็กเดวกเา็กเด็กเด็กเด้กเด็กเด็กเด็กดนเดอก ในภาคเลยเด้อค่ะกำลังหอดสวนสาธาราะนาอะเด้อพี่น้องก็ป่ไกลบ,าน,บานป็นไดเด้อค่ะขับรถประมาณจะหาหน้าที่นอกพี่น้องนเนาะก็จะมีแบบสะนาบมีเป็ดมีฮานเด้อค่ะพี่น้องเมือเ,เรามาเดินแต่เสาร์เราพอควางพ่อกวางนะคะกวางป่า At the end, I think it's someone already there. Yes, you yes, see, yes. it's past over here. Come on, Joy. Oh, it's water. Okay, come on, come on. no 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 it. okay it. do to n t because you don't give them okay go pick it up go pick it up <Ooh. S 1> go pick it up m o m m y will help it go go pick it up I can't because like, the keys are here go pick it up I will get them น้องยให้อาหารเป็ดอาหารแล่นต่อลูกคอยเอามานี่ลูกมาหาแม่โอเคอะ just It's okay, it's okay. Okay. <laughs> Just throw it to them, do not share them. Okay, good. Okay. Nick, no, no, no. Sit. Sit. Mm -hmm. Sit.

ยนเท็กพิกเจอหนึ่งโอยหายอาหารเป็ดนะคะนิกน่อหนมังหันทานเล่นตอดนิกสิทธิ์นอนมังหันทานเล่นตอดเพลินเรนเรนนี้ห่วงหายห่วงหายเล่นนี้ ดูคอยยันยันหันตรวเดี๋ยว he is a meaning dog now นะฮะนิสซับ Don't do that, don't do that. What <is> หอยกับ <is> หอยกับ